ถ้ามีใครถามว่าราชวงศ์ไหนในโลกที่มีเครื่องเพชรค่าควรเมืองมากที่สุด แอดมินขอยืดอกปลอมๆบอกเลยว่า ราชวงศ์อังกฤษนี่แหละค่ะ มีเครื่องเพชรมากที่สุด อังกฤษหรือสหราชอาณาจักรเป็นอดีตมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ มีอาณาเขตตั้งแต่ทวีปเอเชีย แอฟริกา อเมริกาเหนือ และออสเตรเลียถึงนิวซีแลนด์ ดินแดนของสหราชอาณาจักรมีมากล้นเลย จนมีสมญานามว่า จักรวรรดิที่พระอาทิตย์ไม่เคยตกดิน อาณาเขตนั้นมีมากกว่าหนึ่งในสามของโลกล้วนเป็นของอังกฤษทั้งนั้นเลยค่ะ และเมืองขึ้นทั้งหลายต่างก็ส่งของที่ดีที่สุด เลิศที่สุดมาบรรณาการ มีทั้งเครื่องเพชร เครื่องทอง สิ่งมีค่าควรเมืองต่างๆ ก็มารวมกันกระจุกอยู่ที่กรุงลอนดอนณประเทศอังกฤษ โดยเฉพาะสมบัติของราชวงศ์วินเซอร์ ที่ใครๆก็ไม่สามารถเทียบรัศมีได้ เครื่องเพชรเครื่องทองได้ตกทอดมาสู่รุ่นสู่รุ่น ตั้งแต่สมัยควีนวิกตอเรียจนมาถึงควีนอลิซาเบธที่สองอกปัจจุบัน เครื่องถนิมพิมพาภรณ์ต่างๆ ล้วนทำมาจากเพชรชั้นดีที่ใหญ่และน้ำงานที่สุด จากการรังสรรค์โดยช่างมือหนึ่งระดับโลก โดยแต่ละชิ้นก็มีอดีตที่น่าสนใจเท่านั้นเลยค่ะ แล้วแอดมินคะ เครื่องเพชรชิ้นไหนที่แอดถือว่าแพงและอลังการที่สุดคะ ในความคิดเห็นของดันเนี่ย ดันขอยกให้ชุดเครื่องเพชรประกอบเครื่องยศในวันราชาภิเษกชุดนี้แหละค่ะ ที่ประเมินค่าหามิได้ ถ้าจะให้ใช้ศัพท์สูงขึ้นมาหน่อย เราเรียกว่าเครื่องราชกกุธภัณฑ์แห่งสหราชอาณาจักรประกอบไปด้วย หนึ่ง The Imperial State Crown หรือพระมงกุฎแห่งรัฐ Imperial สอง Saint Edward Crown หรือมงกุฎแห่งนักบุญเอ็ดเวิร์ด สาม คทาแห่งเซเว่นหรือคทาบุรพาไม่แพ้ สี่ ลูกโอ๊บแห่งเซเว่นหรือลูกโอ๊บอุดรไม่พ่าย ห้า ดาบชั้นงามสามเล่มประกอบไปด้วย ดาบแห่งการให้ ดาบแห่งความเมตตากรุณา และดาบแห่งรัฐ จริงๆแล้วยังมีอีกหลายสิ่งเลยนะคะ ที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องราชกกุธภัณฑ์แห่งสหราชอาณาจักร แต่แอดมินขอยกตัวอย่างชิ้นที่เด่นๆด้วย ยกตัวอย่างเช่น ชุดสร้อยคอและต่างหูเพชร ซึ่งชุดสร้อยคอนี้ควีนอลิซาเบธที่สองทรงใส่ในวันราชาภิเษกของพระองค์ ถือว่าดาวล้านดวงมากที่สุด แอดมินเรียกว่าสร้อยคอเพชรพันปี และต้มหูพันล้านค่ะ สร้อยคอเพชรพันปีประกอบไปด้วยสองส่วนนะคะ ส่วนแรกเป็นสร้อยคอเพชรรูปวงกลมรี และส่วนที่สองคือจี้เพชรที่ใส่มาประกอบกันหรือจะใส่แยกก็ได้ ตัวสร้อยคอเพชรประกอบไปด้วยเพชรน้ำงามชั้นหนึ่งจำนวน ยี่สิบหก เม็ด น้ำหนักรวมกัน หนึ่งร้อยสามสิบแปด กะรัต เพชรเม็ดที่อยู่ข้างหน้าตรงพระศอขนาดอยู่ระหว่าง แปดถึงสิบเอ็ด กะรัตต่อเม็ดเลย สร้อยคอเพชรชิ้นนี้มีต้นกำเนิดมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ในรัชสมัยควีนวิกตอเรีย ที่มีสร้อยคอเพชรนี้ขึ้นมาก็เพราะว่านายช่างมือหนึ่งนามว่าการาดต้องการที่จะทำสร้อยพระขอในวันราชาภิเษกของควีนวิกตอเรีย ความจริงแล้วเพชรบางส่วนในตัวเรือน เดิมเป็นสมบัติของควีนชาร์ลอตในศตวรรษที่ สิบเจ็ด แต่ว่าสมบัติของควีนชาร์ลอตเนี่ยทรงมีมาก และมีเพชรหลายชิ้นเหลือเกิน ก็เลยถูกทำไปหลอมรวมขึ้นรูปใหม่ กระจัดกระจายอยู่บนดาบบ้าง จี้บ้าง กำไลบ้าง นายช่างเจอรัดจัดการรวบรวมบางส่วนมาทำสร้อยคอเพชรชิ้นนี้ แล้วก็เพิ่มเพชรอีกหลายเม็ดเข้าไป ซึ่งเพชรเม็ดใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย เป็นเพชรที่ได้รับมาจากการรบชนะในปากีสถาน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า เป็นตอนที่ระหว่างรบไปแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย บริษัทอีสต์อินเดียได้ค้นพบขุมทรัพย์เครื่องเพชรของราชวงศ์ก่อน นามว่าโทชาคาน่า ในตอนที่ค้นพบนั้นเจอถุงเพชรห้าถุงและของมีค่าหลายชิ้น ว่ากันว่าเพชรจากห้าถุงทั้งหมดนี้ถูกนำมาประกอบเป็นสร้อยเพชรและตัวจี้เพชรด้วย โดยมีชื่อว่าสร้อยเพชรลาฮา ส่วนตัวจี้ก็มีชื่อว่าจี้เพชรลาฮา ซึ่งตัวจี้เพชรลาฮาเนี่ยเป็นเพชรเม็ดใหญ่ที่สุดที่มาจากแหล่งเดียวกัน ก่อนเจียระไนเพชรเม็ดใหญ่เป้งเช่นนี้ เพชรเนี่ยหนัก หนึ่งร้อยสาม กะรัต พอเจียระไนแล้วเหลือ ยี่สิบสองจุดห้ากะรัตค่ะ ถ้าใส่รวมทั้งจี้และสร้อยเพชรเข้าด้วยกัน จะมีน้ำหนักรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กะรัต และมีเพชรทั้งหมด ยี่สิบหก เม็ดด้วยกัน ถือว่าเป็นสร้อยเพชรที่แพงที่สุดในโลก จนไม่สามารถตีค่าได้ว่าต้องเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ และจากรูปวาดที่ควีนวิกตอเรียสั่งให้วาดขึ้น จะเห็นว่าทรงใส่สร้อยและตุ้มหูโดยไม่ใช้จี้ประกอบ โดยมีพระมงกุฎแห่งรัฐวางอยู่ข้างๆนะคะ รูปนี้เป็นในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเเก้า ส่วนรูปถัดมาเป็นรูปที่สร้างในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ก็เป็นพระรูปของควีนวิกตอเรียอีกนั่นแหละค่ะ พระนางทรงใส่สร้อยโดยประดับจี้เต็มยศ และสิบปีต่อมาก็ทรงออกโปสการ์ด และก็ยังทรงสร้อยเส้นเดิม แสดงให้เห็นว่าทรงโปรดปรานสร้อยเพชรชุดนี้มากจริงๆ ส่วนต้มหูเพชรที่ทำมาให้เข้าชุดกันก็สวยรสมากเลยค่ะ มีเพชรทั้งหมดหกเม็ด โดยเม็ดล่างสุดจะเป็นเม็ดที่ใหญ่ที่สุดและสามารถถอดออกมาประกอบได้ หรือทำเป็นจี้ได้ เจียระไนลักษณะเป็นลูกแพร ในพระพินัยกรรมของควีนวิกตอเรียทรงกำหนดไว้ว่าสร้อยเพชรและต้มหูเพชรชุดนี้ถือว่าเป็นสมบัติของราชวงศ์ สร้อยถูกสวมอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง โดยควีนอเล็กซานดรา จากที่เห็นในรูปควีนอเล็กซานดราไม่ได้ใช้จี้ประกอบนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าทรงสวมสร้อยทับซ้อนกันหลายเส้น จึงไม่มีความจำเป็นต้องใช้จี้ประกอบนะคะ พอเข้าปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ควีนแมรี่ก็กลับมาใช้เซตนี้อีกครั้ง โดยใช้จี้ประกอบด้วย แต่ครั้งนี้มีการเปลี่ยนแปลงตรงตัวสร้อยนะคะ เนื่องจากพระนางต้องการให้สร้อยเพชรแนบไปกับพระศอ จึงให้นายช่างตัดเพชรออกไปสองเม็ด เพื่อให้สร้อยเนี่ยมีขนาดที่ย่อมเยาลง ทรงเลือกที่จะทรงใส่ต้มหูของพระนางเอง แทนที่จะใส่ต้มหูที่มากับชุดเครื่องเพชรนี้ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด พระมารดาของควีนอลิซาเบธที่สอง ก็ทรงสวมสร้อยนี้ในพิธีสถาปนาพระองค์เป็นราชินี จากรูปจะเห็นได้ว่า พระนางทรงสร้อยโดยไม่ใช้จี้ประกอบ แต่ทรงต้มหูตามเซตเดิม แต่บางครั้งก็ทรงฉายพระรูปครบเซตก็มีนะคะ เช่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ที่ใส่ครบเซตเลย เวลาก็ล่วงเลยมาจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ควีนอลิซาเบธที่สอง ทรงใส่สร้อยเพชรครบชุดในวันพิธีราชาภิเษกของพระองค์ รูปที่เห็นนี้ถ่ายที่ระเบียงในพระราชวังบักกิงแฮมหลังพิธีเสร็จสิ้น พระนางยังทรงใช้สร้อยเส้นนี้ในอีกหลายๆโอกาส บางครั้งก็มีการ mix and match โดยเปลี่ยนต้มหู เช่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทรงเสด็จไปเปิดประชุมรัฐสภา ทรงสวมสร้อยเพชรชิ้นนี้ แต่เปลี่ยนใช้ต้มหูที่ทำจากมุกแทน อ่ะจบกันเรื่องที่สร้อยเพชรกับต้มหูและก็จี้เพชรกันบ้าง เรามาต่อกันที่มงกุฎกันเลยค่ะ มงกุฎที่แอดมินจะกล่าวถึงก็คือ Imperial State Crown หรือพระมงกุฎ Imperial แห่งรัฐ มงกุฎชิ้นนี้ถูกรังสรรค์ขึ้นจากนายช่างรันเดลกับ Bridge ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้ ร้อยสามสิบเก้า สำหรับพิธีขึ้นครองราชย์ของควีนวิกตอเรีย โดยอาศัยต้นแบบจากมงกุฎในยุคก่อน พระมงกุฎชิ้นนี้ถูกใช้ในพิธีราชาภิเษกของพระราชาและพระราชินีในหลายๆรัชกาล และก็ใช้เวลาเปิดรัฐสภาด้วย เรามาดูส่วนประกอบมงกุฎกันเลยดีกว่าว่าประกอบไปอะไรด้วยบ้าง มงกุฎนั้นประกอบไปด้วยเพชร สองพันแปดร้อยหกสิบแปด เม็ด ไข่มุกร้อยกว่าชิ้น และพลอยอีกหลายเม็ดด้วยกัน ที่เด่นๆก็คือทับทิมสีแดงเม็ดใหญ่ นามว่า Black Prince Ruby หรือเจ้าชายดำ ความจริงนะคะ อัญมณีเม็ดนี้ไม่ได้ทำจากทับทิมสีแดง แต่ว่าทำจากนิลสีแดงต่างหาก แต่เนื่องจากว่าในสมัยก่อน คนยุโรปไม่สามารถแยกแยะระหว่างทับทิมกับนิลได้ เพราะไม่มีเครื่องมือที่อะไรที่จะมาวิเคราะห์สสาร ดังนั้นจึงไม่มีผู้ใดดูออกว่าเป็นพลอยชนิดไหน เพิ่งจะมาดูออกก็ในปี หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆนี้แหละค่ะ แต่ที่มาของเจ้าชายดำนั้นถือว่าเก่ายิ่งกว่า คือต้องย้อนไปในสมัยคริสตศักราชที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ยุคกลาง เจ้าชายแห่งรัฐกราเนดาเป็นผู้ครอบครองคนแรก แล้วพลอยชิ้นนี้ก็ผ่านมือไปเรื่อยๆ จนมาตกอยู่ในมือของเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดของอังกฤษ เจ้าชายพระองค์นี้มี nickname ว่า Black Prince ทำให้เราเรียกอัญมณีชิ้นนี้ว่า Black Prince Ruby ทั้งๆที่มันมีสีแดง Black Prince Ruby หนักรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กะรัต ได้ถูกนำมาประดับข้างหน้าพระมงกุฎอย่างที่เห็นในรูป อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ พระราชินีวิกตอเรียทรงสวมมงกุฎที่ประดับด้วย Black Prince Ruby ส่วนประกอบถัดไปก็ยิ่งอลังการมากกว่า ถ้าท่านผู้ฟังดูจากรูปแล้วมองลงมา จะเห็นเพชรเม็ดใหญ่อภิมหาเป้งปาตาแตกอยู่ตรงฐานพระมงกุฎ รองลงมาจาก Prince Black Rubies เพชรเม็ดนี้มีชื่อว่าคูลินานไดมอนด์หนัก สามร้อยสิบเจ็ด กะรัต เพชรคูลินานไดมอนด์ถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ณ เหมืองเพชรในเซาท์แอฟริกา ก่อนเจียระไนเนี่ย ขนาดเพชรมีมากกว่า สามพัน กะรัตนะคะ ถือว่าเป็นเพชรที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้ และตอนนั้นเซาท์แอฟริกาก็เป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ เพชรเม็ดใหญ่เม็ดนี้จึงถูกส่งต่อมาให้กับคิงเอ็ดเวิร์ดที่เจ็ด พอเพชรมาถึงที่ท่าเรือก็เกิดปัญหาขึ้นค่ะ เพราะว่าการเจียระไนเพชรหนัก สามพัน กะรัตไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ช่างเพชรในตอนนั้นถึงก็ต้องสร้างเครื่องมือเจียระไนใหม่หมด เพราะที่มีไม่สามารถทำได้ การเจียระไนครั้งแรกล้มเหลวไม่เป็นท่า เพราะมีดเจียระไนแตกทันที ส่วนครั้งที่สองเจียระไนสำเร็จก็จริง แต่ช่างเจียระไนถึงกับสลบเหมือดไปเลย วิธีการเจียระไนก็ต้องทำอย่างละเอียดละออ ใช้เวลาถึง แปด เดือน ทำให้ตัวเพชรเนี่ยเสียไปมากกว่า สองพัน กะรัต หลังจากเจียระไนแล้ว ได้เพชรเม็ดใหญ่อภิมหาลาภนาสูรอยู่ สอง เม็ด และเพชรขนาดใหญ่ย่อมอีก เจ็ด เม็ดด้วยกัน เม็ดแรก แอดมินขอเรียกว่า The Great Star of Africa หนัก ห้าร้อยสามสิบ กะรัต และเม็ดที่สอง แอดขอเรียกว่า Second Star of Africa หนัก สามร้อยสิบเจ็ด กะรัต เพชรเม็ดที่สองนี่แหละค่ะ ที่นำมาประดับมงกุฎอย่างที่เห็นในภาพ ถ้าทุกท่านดูมงกุฎเนี่ยในสมัยควีนวิกตอเรียที่สร้างในปี หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆ กลับมาดูมงกุฎในยุคปัจจุบัน จะเห็นว่าอภิมหาเพชรเนี่ยถูกนำมาประดับเพิ่มจากของ original เดิม เพราะมงกุฎได้รับการตกแต่งเพิ่มในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า โดยสลับ Stuart Sapphire ไปไว้ด้านหลัง และเอาเพชร Star of Africa ไว้ด้านหน้าเพื่อความเก๋ ส่วน Stuart Sapphire หรือไพลินเนี่ยถูกย้ายไปด้านหลัง แต่ก็ไม่ได้ใช่ว่าขี้เหร่นะคะ เพราะเวลากษัตริย์หรือพระราชินีเยื้องกลายไปไหน คนที่จ้องดูก็จะดูแบบ สามร้อยหกสิบ องศาอยู่แล้ว การประดับมงกุฎต้องค่าควรเมืองในทุกมุมค่ะ Stuart Sapphire หรือไพลินสีน้ำเงินเม็ดนี้หนัก หนึ่งร้อยสี่ กะรัต ไพลินเม็ดนี้มี story อยู่มากมาย ต้องย้อนไปตั้งแต่ในสมัยคริสตศักราชที่ สิบเจ็ด โดยผู้ครอบครองคนแรกคือ คิงชาที่สอง พระเจ้าแผ่นดินของอังกฤษจากราชวงศ์สจวต ไพลินถูกส่งมาต่อที่น้องชายของพระองค์ ผู้ที่ขึ้นครองราชย์นามว่า คิงจอร์จที่สอง แต่ว่าน่าเสียดายนะคะ ตอนนั้นเกิดกบฏในอังกฤษค่ะ คิงจอร์จที่สองเนี่ยก็เลยเสด็จลี้ภัยไปฝรั่งเศส แต่ก่อนพระองค์จะลี้ภัยไปก็เลย grab อัญมณีไพลินชิ้นงามนี้มาด้วย อัญมณีผ่านมือไปเรื่อยๆ จนถึงลูกของพระองค์บ้าง หลานของพระองค์บ้าง สมบัติประจำตระกูลก็กระจัดกระจายไปบ้าง จนมาในยุคสมัยพระเจ้าจอร์จที่ห้า ทรงมีพระราชดำริว่าต้องการให้สมบัติต่างๆที่กระจัดกระจายไปตามที่ต่างๆเนี่ยกลับคืนมา เลยส่ง dealer ออกไปตามเก็บสมบัติค้นหาอัญมณีต่างๆ จนได้ไพลินเม็ดนี้กลับมา เวลาก็ผ่านไปจนถึงควีนวิกตอเรีย พระนางใช้ไพลินเม็ดนี้ประดับมงกุฎตอนที่พระนางขึ้นครองราชย์ โดยวางไพลินไว้ข้างหน้ามงกุฎอยู่ข้างล่าง Prince Black Ruby มาต่อกันที่พระรูปนี้ รูปนี้ออกจะสร้างความดราม่าสักหน่อย เพราะเป็นพระรูปของคิงเอ็ดเวิร์ดที่แปด แต่ส่วนใหญ่ผู้คนเนี่ยจะจำพระองค์ได้ในนามของ Duke of Windsor พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์อังกฤษที่ทรงสละราชสมบัติเพื่อที่จะแต่งงานกับแม่ม่ายชาวอเมริกา ผู้สาวพราวเสน่ห์สุดเสน่หาตรงไหน นามว่านางซิมสัน นางซิมสันถือว่าเป็นสุดยอดหญิงที่แอดมินเคยพูดไว้ในเทปก่อน ว่าเป็นสตรีที่แอดมินขอยกย่องว่าเป็นไอดอล ที่เป็นไอดอลก็เพราะว่าเธอทำอย่างไรคะ ผู้ชายถึงได้โง่หลงเธอ นางวูลลิสเคยผ่านการแต่งงานมาถึงสองครั้ง จนมาพบกับกษัตริย์หนุ่มผู้ละทิ้งทุกอย่าง ทิ้งบัลลังก์ ทิ้งแผ่นดิน ยอมสละราชสมบัติเพื่อมาอยู่เคียงข้างกับนาง และพอที่พระองค์สละราชสมบัติเนี่ยแหละ ก่อนที่พระองค์จะสละราชก็มีการตะเตรียมพิธีขึ้นครองราชย์ไปแล้ว ได้มีการวาดรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำให้มีพระรูปที่ใส่มงกุฎวาดเสร็จแล้วออกมาด้วย พระรูปชุดนี้ถูกเก็บไว้ในวังตลอดมาเป็นเวลาถึง เจ็ดสิบห้า ปี กว่าจะถูกนำมาเผยแพร่ในปี สองพันสิบเอ็ด The Imperial State Crown ถูกใช้วางบนพระเศียรของควีนอลิซาเบธมานานนับหลายสิบปี แต่ความจริงเนี่ยพระนางไม่เคยจะสวมมงกุฎและดำเนินไปในงาน เพราะมงกุฎมีน้ำหนักมาก เวลาออกงาน พระนางจะไปถึงที่งานแล้วค่อยสวมใส่ โดยให้มีรถยนต์อีกคันทำหน้าที่อัญเชิญพระมงกุฎ จบเรื่องมงกุฎ สร้อยเพชร ต้มหู และจี้ไปแล้ว ก็มาต่อกันที่คทาบุรพาไม่แพ้ หรือคทาซาเวน คทาซาเวนเป็นเครื่องหมายของผู้ครองประเทศ ยาว เก้าสิบสอง เซนติเมตร หนัก หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด กิโล มีเพชรเม็ดใหญ่เป้ง ห้าร้อยสามสิบ กะรัต ประดับอยู่ตรงกลาง เพชรเม็ดใหญ่เป้งชิ้นนี้เป็นอันที่ใหญ่ยักษ์อภิมหาอลังการที่สุด ที่ถูกค้นพบในเหมืองเพชรในเซาท์แอฟริกา อย่างที่แอดมินกล่าวไว้ข้างต้น โดยเพชรตัว original หนัก สามพัน กะรัต พอมาเจียระไนแล้ว ได้เพชรอภิมหาปาตาแตกชิ้นใหญ่สุดคือ ห้าร้อยสามสิบ กะรัต เพชรเม็ดใหญ่ ห้าร้อยสามสิบ กะรัตนี่แหละ ที่ถูกมาประดับไว้บนคทาบุรพาไม่แพ้ คทาบุรพาไม่แพ้ ยังมีเพชรเม็ดเล็กเพิ่มอีก สามร้อย กว่าเม็ด ทับทิมอีก สามสิบเอ็ด เม็ด มรกต สิบห้า ไพลินอีก เจ็ด และนิลอีก หก จากรูปจะเห็นว่าควีนอลิซาเบธที่สอง ทรงถือคทาบุรพาไม่แพ้ พร้อมกับถือลูกโอ๊บอุดรไม่พ่ายในพระรูปนี้ ลูกโอ๊บที่เห็นนี้เริ่มใช้ครั้งแรกในพิธีขึ้นครองราชย์ของพระเจ้าเฮนรี่ที่แปด พระบิดาของควีนอลิซาเบธที่หนึ่ง พระเจ้าเฮนรี่ที่แปดก็ทรงดรามามาก เพราะทรงเปลี่ยนพระราชินีไม่ต่างกับกระดาษทิชชู่ เปลี่ยนเยอะซะเหลือเกิน ลูกโอ๊บประกอบไปด้วยไข่มุก สามร้อยเจ็ดสิบห้า เม็ด เพชรอีก สามร้อยหกสิบห้า เม็ด ทับทิมอีก สิบแปด ไพลินอีก เก้า ถูกใช้ในงานพิธีราชาภิเษก โดยจะยื่นให้กษัตริย์หรือราชินีองค์ใหม่ ขณะทำพิธีผู้รับเนี่ยต้องถือโดยใช้มือซ้าย ลูกโอ๊บอุดรไม่พ่าย มีน้ำหนักมากเหมือนกันค่ะ หนัก หนึ่งกิโลกว่าๆ ถ้าท่านผู้ฟังดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่าอัญมณีและเพชรถูกนำมาประดับโดยการคาดรอบลูก แล้วก็คาดตรงครึ่งบน ซึ่งข้างในลูกโอ๊บเนี่ยมันเป็นกลวงนะคะ ทำจากทองคำแท้ทั้งหมด ส่วนบนของลูกโอ๊บมีไม้กางเขน ตัวแทนแห่งโลกคริสเตียน โดยมีพลอยอเมทิสต์ชิ้นใหญ่เยก ประดับอยู่ตรงกลาง เนื่องจากเครื่องเพชรและเครื่องยศเนี่ยมีมากมายหลายชิ้นเหลือเกินค่ะ ทำให้เวลาประกอบพิธีจริง เกิดเรื่อง Oops I did it again อยู่หลายครา ยกตัวอย่างเช่น ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เป็นพิธีใหญ่เปิดประชุมสภา ดยุคผู้อัญเชิญมงกุฎ เผลอสะดุดอะไรไม่รู้ทำมงกุฎหล่นออกมาค่ะ ทำให้ควีนวิกตอเรียไม่สามารถใส่ประกอบพิธีได้ พระนางบันทึกว่ามงกุฎทั้งบู้ทั้งบี้เละไม่ต่างกับพุดดิ้ง พอปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง ควีนแอนถูกหามเข้าสู่พิธีราชาภิเษก เพราะรับน้ำหนักเครื่องทรงมิไหว เป็นราชินีองค์แรกในประวัติศาสตร์อังกฤษนะคะ ที่เข้าพิธีโดยมีคนหามเข้าและหามออกและคอยประคองด้วย และท่านผู้ฟังคงคิดว่าการรักษามงกุฎคงจะมี security ที่แน่นหนามาก ความจริงไม่ใช่เลยค่ะ ช่วงแรกๆเนี่ยประชาชนล้านถิ่นใครๆก็เข้ามาดูมงกุฎได้สบายๆ แค่จ่ายค่าตงเล็กน้อยเพิ่มให้กับคนเฝ้า ก็สามารถลูบคลำได้อย่างเต็มรักตามความคิดใฝ่ฝันเลยค่ะ เพิ่งจะมาเริ่มดูแลอย่างเคร่งครัดก็ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เพราะมีสตรีนิรนามผู้หนึ่งนะคะ ลูบอย่างเดียวไม่พอค่ะ ยังกระชากออกมาด้วย เลยทำให้มงกุฎเสียรูป เลยมีการใช้ security ให้ดีขึ้น ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด นี่ก็ทำให้อึ้งกิมกี่ เพราะตอนที่ในพิธีราชาภิเษก เพชรเม็ดเป้ง เผลอหล่นลงมากลางงาน ต้องรีบหากันให้วุ่นค่ะ หากันตั้งนานกว่าจะเจอ พิธีก็ต้องหยุดชะงักไป พระเจ้าจอร์จที่หกก่อนที่จะสวมมงกุฎก็มีดราม่าเช่นกัน ก็คือว่าพระองค์กลัวว่าพระราชาคณะหรืออาร์คบิชอปเนี่ยจะมาสวมมงกุฎและจะสวมผิดเอาข้างหน้าไปข้างหลัง เอาข้างหลังไปข้างหน้า พระองค์ก็เลยเอาด้ายสีแดงเนี่ยแอบผูกไว้เล็กๆไว้ข้างหน้า เพื่อที่ว่า Archbishop of Canterbury เห็น จะได้รู้ว่าอันนี้นะเป็นข้างหน้าของมงกุฎ แต่ตอนที่เดินไปในพิธีอะค่ะ เชือกมันก็อาจจะ soft เกินไปก็หลุดลอยไปตามบรรยากาศที่มีลมพัดเข้ามาทำให้พระสังฆราช Archbishop of Canterbury เนี่ยหยิบผิดค่ะ หยิบผิดด้าน พระเจ้าจอร์จที่หกก็เลยขึ้นสู่พิธีราชาภิเษกโดยการใส่มงกุฎกลับหน้ากลับหลังนะคะ ส่วนควีนวิกตอเรียก็มี story อีกในพิธีราชาภิเษกของพระองค์ นั่นก็คือว่าต้องมีแหวนประจำพระองค์ที่ต้องสวม โดยอาร์คบิชอปเนี่ยจะเป็นผู้อัญเชิญแหวนนี้ แต่ก็ปรากฏว่าตอนที่แหวนทำไม่รู้เหตุผลกลใดทำมาเล็กกว่านิ้วของพระนางอีกค่ะทำให้ตอนที่อาร์คบิชอปเนี่ยสวมแหวนให้กับพระนาง ยัดไม่เข้าจนถึงก็ต้องใช้แรงมากๆเลยทีเดียวกว่าจะยัดเข้า พระนางทั้งเจ็บทั้งปวด แต่ก็ต้องอดทน และต้องมาเจ็บเท่าทวีคูณกว่า ก็ตอนที่ดึงออกมาจากนิ้วละค่ะ พระนางถึงกับมาบันทึกในไดอารี่ว่า ตอนใส่ว่าเจ็บแล้ว ตอนถอดออกมาเจ็บสุดๆเลยเอาเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้เห็นเครื่องเพชรค่าคูณเมืองราชวงศ์อังกฤษแล้ว ชอบกันไหมล่ะคะ อยากจะใส่ชิ้นไหนบ้างเอ่ย แต่ถ้าเป็นแอดมินแล้วก็แอดมินไม่อยากได้มงกุฎค่ะ แอดมินอยากได้คทาบุรพาไม่แพ้ เพราะว่ามีเพชรเม็ดเป้งหนัก ห้าร้อยสามสิบ กะรัตนะคะ